สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้ขั้นตอนการเป็นคนขับรถที่ดีจริง ๆ กันนะครับสำหรับบทเรียนนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องอุบัติเหตุ และหลักการคาดการณ์อุบัติเหตุกันครับ เราทุกคนรู้จักกันดีกับคำว่าอุบัติเหตุกันทุกคนนะครับ และไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเอง และคนที่เรารักอย่างแน่นอน จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่รู้ไหมครับว่าปัจจุบันประเทศไทยเจออุบัติเหตุบนท้องถนนโดยเฉลี่ย มีคนประสบอุบัติเหตุชั่วโมงละ 3 คน
ฮะ
ฮะ
นี่คือเรื่องจริงครับ และรู้ไหมครับว่าในแต่ละวันมีคนเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุบนท้องถนนวันละ 60 คน
จริงปะเนี่ย
จริง และมากกว่า 65% เนี่ยคือคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแบบพี่เลยครับ
วาย
ซึ่งมากกว่า 5,000 คนต้องกลายเป็นคนพิการครับ
เอ้ย
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนมันสำคัญและใกล้ตัวกับเราทุกคนมาก
ครับ
แล้วเราจะป้องกันยังไงอะครับ
เอางี้ครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีที่ทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ผมขอถามพวกคุณนิดนึงครับว่า คุณอยากเป็นคนขับรถแบบไหน คุณอยากเป็นคนที่ขับรถได้ คือแค่สตาร์ทรถเป็น หยิบกุญแจรถมาเสียบ และเหยียบคันเร่ง แค่รู้ว่าเปิดปิดรถยังไง ขับเดินหน้าถอยหลังยังไง อยากเป็นแค่นั้นหรือเปล่า หรือคุณอยากเป็นคนที่ขับรถเป็น คือเป็นคนที่มีใบขับขี่แล้วรู้ว่าขับได้ถูกต้องตามกฎหมาย หรือสุดท้ายคุณอยากเป็นคนขับรถที่ดีจริงๆ ดีในที่นี้นะครับ หมายความว่าต้องรู้ ต้องเข้าใจ คาดการเป็น และดูแลรับผิดชอบต่อสังคมได้ พูดง่ายๆก็คือ3ไม่ครับ ไม่ขับไปชนเขา ไม่ให้เขามาชนเรา และไม่เป็นเหตุให้เขาชนกัน
อืม
หนูอยากเป็นคนขับรถที่ดีค่ะ
ถูกต้องเลยครับ การเป็นคนขับรถที่ดี มีทัศนคติในการขับขี่ปลอดภัย นี่คือสิ่งที่ประเทศเราต้องการมากที่สุดครับ พวกคุณก็จะเป็นเหมือนฮีโร่ที่มาช่วยประเทศไทย ให้ลดการสูญเสียอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อีกมากมายเลยครับ
โอ้มาเลยพี่ ผมพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว
โอเค ลุยกันเลย อย่างแรกนะครับ คุณต้องจำคำนี้ให้แม่นๆเลยครับ การคาดการณ์ อันนั้นคนละค่าแล้วครับเรากำลังพูดถึงการคาดการณ์อุบัติเหตุครับ
หมายถึงพวกที่มีตาทิพย์แล้วก็รู้ล่วงหน้าอย่างนี้เหรอพี่ อุ้ย หูตีเลย
ถูกต้องเลยครับถ้าคุณคาดการณ์เป็นคุณจะเป็นเหมือนประหนึ่งมีตาทิพย์เลยทีเดียว
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
การคาดการณ์คือการประเมินความเสี่ยงสถานการณ์ต่างๆบนท้องถนนล่วงหน้าเป็นกระบวนการทำงานของสมองเพื่อคิดวิเคราะห์และแยกแยะความเสี่ยงบนท้องถนนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน อย่างแรกเราต้องรู้จักหลักการการคาดการณ์อุบัติเหตุแบ่งได้3ข้อง่ายๆครับ 1. การมองเห็น 2. รับรู้คาดการณ์และตัดสินใจ 3. ควบคุม
ยังไงนะพี่ผมขอช้าๆแล้วก็ชัดๆอีกทีนึง
ข้อแรกก่อนเลยนะครับการมองเห็น คือการที่เรารู้ครับว่าเรามองเห็นอะไรและเรามองไม่เห็นอะไร และเวลาขับรถมุมไหนที่เราจะมองไม่เห็นบ้างในขณะที่เราอยู่บนรถของเรานั่นเอง มุมไหนที่เรามองไม่เห็นบ้างหรือเวลาที่เราอยู่รอบๆรถเราเห็นอะไรบ้างรวมถึงเวลาที่รถคันอื่นๆวิ่งมาใกล้เรานั่นเองครับเรามองเห็นอะไรและเรามองไม่เห็นอะไร จุดอับจุดบอดของสายตาเรามีอยู่ตรงไหนบ้างเราต้องรู้ครับเราต้องรู้ด้วยว่าในขณะเดียวกันมุมมองของคนอื่นที่ขับมานั้นเขามีขีดความสามารถในการมองเห็นแค่ไหนนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ด้วยเช่นกันครับ
อ๋อรู้ว่าต้องเห็นอะไรบ้างแบบนี้ใช่ไหมครับเก็ตละ
ข้อ 2 คือ รับรู้คาดการณ์และตัดสินใจเรื่องนี้จะต่อเนื่องจากข้อแรกเลยนะครับนั่นก็คือเมื่อเรามองเห็นแล้วเราต้องรับรู้และคาดการณ์ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นและสามารถตัดสินใจแก้ปัญหาขณะขับรถได้ในแต่ละสถานการณ์ครับเช่นเมื่อเราเห็นคนข้ามถนนที่ทางม้าลายเรารับรู้แล้วครับว่ามีคนข้ามถนนเราคาดการณ์ได้ว่าถ้าเราขับรถเร็วเราจะเบรกไม่ทันเราจึงตัดสินใจชะลอรถเพื่อให้หยุดรถทันทางม้าลายครับ
แบบนี้เรียกว่าเห็นปั๊บรู้ปุ๊บ
เห็นปุ๊บปุ๊บรู้ปั๊บปั๊บ
วายเล่นมุกเป็นด้วยนะเนี่ยเราอะ
มันก็เหมือนการตอบแบบโบ๊ะบะแบบนี้นั่นแหละครับนั่นก็คือเมื่อเราเห็นแล้วเราต้องรับรู้และเข้าใจทันทีในสิ่งที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นรถรอบข้างรถคันอื่นที่ขับมาหรือผู้คนที่อยู่ริมถนนก็ตามครับเมื่อเราเห็นแล้วเราจึงคาดการณ์และตัดสินใจได้อย่างแม่นยำครับ
อ๋อ มองเห็นและเข้าใจพฤติกรรมล่วงหน้านี่เอง
เก่งมากๆครับ ซึ่งนั่นจะสอดคล้องต่อกับข้อที่3ก็คือการควบคุมครับ การควบคุม หมายถึงเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าและเราสามารถควบคุมรถและควบคุมสถานการณ์ได้ ซึ่งก็คือคำว่าจะเกิดอะไรขึ้นและจะทำยังไง เช่น การเข้าโค้ง เมื่อเราขับรถด้วยความเร็ว เราจะรู้สึกว่ารถคุมยากขึ้น เหมือนเราเห็นโค้งบนสะพานที่มีความโค้งมากและกำแพงต่ำ ให้เราคิดไว้เลยครับว่า ถ้าเราขับรถเร็วอาจเกิดอุบัติเหตุได้ เราจึงชะลอความเร็วขณะเข้าโค้งเพื่อความปลอดภัยของเราครับ พวกเราต้องตระหนักรู้ถึงความสูญเสียและประเมินออกในทันที ฉะนั้นเมื่อเราเห็นแล้ว เราต้องคิดและรู้ได้ทันทีว่าเหตุการณ์ต่อไปอาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะอุบัติเหตุเกิดได้จากทุกทิศทางและตลอดเวลา ลองเปลี่ยนความคิดใหม่ดูครับ ขอให้คิดและมองว่าให้เสมือนเป็นคนในครอบครัวเรา
หืม ยังไงนะ
เหมือนให้เราใส่ใจคนอื่นมากขึ้น
ใช่ครับ ลองมองและคิดว่าคนที่ขับรถอยู่ข้างๆเรา หรือคนที่เดินข้ามถนนก็ตาม ให้คิดว่าถ้าเขาเป็นคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย น้องสาวของเรา หรือคนรักเราก็ตาม ยิ่งเราตระหนักถึงการสูญเสียมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นครับ
รักผู้อื่นให้เหมือนรักตัวเองเงี้ยเหรอ
รักกันไว้เถิดเราเกิด
ใช่ครับ ทุกการตัดสินใจที่ผ่านการคิดของเรานั้น จะทำให้เราควบคุมอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำแน่นอนครับ
มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ
พี่เป็นอะไรไปครับ ร้องไห้ทำไม
โดนภรรยาบิดหูชาเลย มัวแต่ติดเล่น
เห็นไหมครับว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และเกิดขึ้นได้จากทุกทิศทางจริงๆ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ทักษะการขับรถบนท้องถนนเป็นเรื่องของทั้งวิทยาศาสตร์และจินตนาการ ในทางวิทยาศาสตร์คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความเร็วจากตัวรถ หรือจากถนนนั้นเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ และในขณะเดียวกันครับ เวลาขับรถก็ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เราต้องอาศัยจินตนาการ สร้างภาพเสมือนจริงในหัวเรา เพื่อคำนวณและเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้เราควบคุมการขับขี่ให้ปลอดภัยที่สุดนั่นเองครับ สรุปเรื่องของการคาดการณ์อุบัติเหตุมีกี่ข้อนะครับ
มี3ข้อครับ
เก่งมากครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อที่ 1 มองเห็นค่ะ
ข้อที่ 2 รับรู้คาดการณ์และตัดสินใจ
ข้อที่3ควบคุม
เราต้องคิดไว้เสมอว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะทำยังไงครับ
เยี่ยมมากครับทุกคน ปัจจัยต่างๆบนท้องถนนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นครับ ผู้ขับขี่จึงควรตระหนักถึงความปลอดภัย และการคาดการณ์เหตุการณ์บนท้องถนนเสมอ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ผมเชื่อว่าในอนาคต พวกคุณจะเป็นฮีโร่ที่ทำให้อุบัติเหตุบนท้องถนนในประเทศเราลดลงได้ครับ เมื่อทุกคนมีจิตสำนึกการขับขี่ปลอดภัย เราก็จะไม่มีการสูญเสียอีกต่อไป พวกคุณจะไม่ใช่เป็นแค่คนขับรถได้ ไม่ใช่เป็นแค่คนขับรถเป็น แต่คุณจะเป็นคนขับรถที่ดีจริงๆ
เยี่ยมเลยพี่
ตอนหน้าครับเราจะมาดูกันแบบเจาะลึกไปเลยครับสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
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 เพราะเรื่องบนท้องถนนไม่ใช่เรื่องตลกทุกครั้งที่ขับรถมีสติ มีวินัยมีน้ำใจ ขับรถดีๆนะครับ